นักเตะที่ตัวเล็กที่สุดและดังที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมา ถึงขนาดได้ฉายาเมสซี่ของประเทศไทยเจชนาธิปสงกระสิน แต่กว่าจะมีวันนี้มันยากและน่าสนใจขนาดไหนไม่มีใครรู้ดีไปกว่าพ่อของเขา คุณพ่อ ก้องภพจุดเริ่มต้นของเมสซี่เจของเราวันแรกที่ออกมานี่คือคุณแม่เกือบเสียชีวิตเลยนี่จริงไหม
ครับ ตอนเล็กๆอ่ะเขาบางทีก็ไม่อยากซ้อมมั่งอะไรมามาบอกคุณแม่ว่าหนูยอมตายไม่อยากซ้อม ก็อึ้งเลยนะไม่รู้จะตอบยังไงซ้อมไปร้องไห้ไปให้แปรบอลร้องไห้
เขาก็ยอม อ๋อเรื่องจริงเหรอเป็นยังไง
ก็จริงครับ
สมมุติ บี ซี เทโรจะต้องตกชั้นอนาคตของเมสซี่เจเป็น คุณพ่อเลี้ยงเจด้วยนมยี่ห้ออะไรทำไมเจตัวสูงจัง
ครับ
พรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช็อตเด็ดกีฬา
แชมป์จัดไป